พี่เบิร์ดเดินทำ quest เดียวกับน้องเลยตั้งแต่ต้นเกมแบบเดินไปต่อสายเดิน ทิ้งขยะอะ
ถูกต้อง
แล้วก็สีขาวไม่ได้เป็นแน่นอน
แล้วก็เจอมันม่วงในห้องกล้อง
แล้ว
ฉันเพิ่งแยกจากมันม่วงได้ แป๊บหนึ่ง
สีฟ้าก็ไม่ได้เป็น
เหลือเขียวกับน้ำเงิน
อ้าว
เอ้ย
เหลือสอง choice อีกแล้วเหรอ ฉันทิ้งขยะอยู่นะ
เป็นไปได้ว่า killer เหลือสอง แต่ไม่รู้นะ เดาเฉยๆไอ้นิกอาจจะได้เป็น
ตอนนี้
killer อีกรอบก็ได้ ใครจะไปรู้
ที่พูดแน่ๆเลยคือสีขาวกับสีฟ้า แล้วก็น้อง เพราะว่าสแกน
ใช่ใช่ไปยืนดูอยู่ ไม่มีสแกน
สีขาว สีฟ้า สีดำใช่ไหมที่สแกน
ใช่ครับ
ไม่รู้อ่ะ ฉันทิ้งขยะอยู่
อื้อหือ
โอ้โหอีกแล้วเหรอ
ใช่ถ้าเราดิพี่ไปแล้วนะ <laughs> ถ้าเราเดี๋ยวนี้พี่ไม่อยู่แล้วนะ
คนสะกิดไหลด้วยเหรอ
พี่ลาไปก่อนเลยได้ไหม
อย่ามาแตะต้องฉัน
ลาคนดูก่อนเลยได้ไหม
ฉันบริสุทธิ์
ดูพี่เบิร์ดไปก่อน
นั่งห่าวแล้วเนี่ย
stream ตอน stream จริงว่า
อืม
อืม
อ่า
อืม เกิดอะไรขึ้นครับ
นี่คือมันหาวกัน
ว่าแล้วเกมนี้ควรจะนอนแล้วนะ
แต่ว่า เจลลี่ฟีด
ครับผม
ไปทำอะไรมาบ้างเนี่ย
ก็เริ่มตามใหม่มาก็จะมากดไอ้ที่มัน quest มันกระพริบกระพริบเมื่อกี้แล้วก็จะเดินตามส้มไปทำ quest ต่อข้างล่าง
พูดให้พี่เบิร์ดครับเพราะพี่เบิร์ดเป็นคนกด
ฉันไม่ได้กด
ฉันโกด
ไม่ใช่พี่เบิร์ดเป็นคนกดปุ่มยกเลิกไอ้สัญญาณอ่ะ
เอาตั้งแต่
อันนั้นเจมส์กด
quest อะไรมาบ้าง
ผมกดครับ
เออ ฉันกดไม่ทันเจมส์กดเสร็จก่อน
ไม่ใช่พี่ อ๋อเดิน
ไอ้มั่ว
เสียงอะไรวะ
เอาอีกแล้ว
ตั้งแต่ต้นเกมเธอไปทำอะไรมาบ้างสีเขียว
ไป
แค่นะผี
ห้องเกิดข้างบนซ้าย
แค่นี้เหรอ
ผีหิวผีหิว
มีใครลงท่อไหม
เออ
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดเลย
โอเค ผมจำไม่ได้เองแหละ
อ้าว
เรียบร้อย
ไปแบบงงงงงงง
นั่นเลยแล้วใครมันจะบอก ถูกแต่ประเด็นคือ ยากจังนะ <laughs> quest ก็หมดแล้วด้วย อืม ก็อ้าว แต่มันมีหลุด เหงาจังอะ เหงามากเลยอ่ะ <laughs> เหงาแบบ โอ้ไม่เหงาแล้วไม่เหงาแล้วอ่ะตื่นได้แป๊บนึง
<laughs> แบบ Inception
อืม ง่วงง่วงกันแล้วแหละ
ตันแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ เดี๋ยวนะกะเพราตาย
ไม่มีคนตาย
เออว่ะ
กะเพราหมู
มันม่วง
อืม
มันม่วงทำ quest อะไรมาบ้างครับ
ห้องไฟมาจ้ะ
มันม่วงคือสีม่วงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
อืม มันม่วง
ยาก
ขอเตะไหล
ไปออกที่หนูเหรอ
แต่อะไร
นะ
ยากว่ะ
มะม่วงทำไว้แค่นี้จริงหนู
จริงๆอี quest ไอ้นั่นน่ะไอ้ quest หมุนๆ3อันน่ะในห้องไฟอ่ะ
อ๋อ
โหวตใครอ่ะ แต่มันม่วงเพิ่งเดินสวนกันเมื่อกี้เองนะ
บทสีน้ำเงินนะ
สีม่วง
น้ำเงิน
ก็
มันก็ฉันสิ เดี๋ยว
ไม่เป็นไรสีม่วง ถ้าสีม่วงไม่ใช่ก็เราก็โหวตสีน้ำเงิน
ไหลฉัน
ทำกับฉันแบบนี้
ง่วงจัง
อ้าว
What the
ใครเขากระพริบไหม
คุณพอสมอบตัวเถอะแต่โทษจะลดเหลือกึ่งหนึ่ง
มึงโลกไง มึงโลกไง
<laughs>
ช่วยหนูด้ว
ใครคือฆาตกร
ย
ทำให้มันจบ
มึงโลกไง มึงโลกไง
ช่วยหนูด้วย
ทำให้มันจบ
กูถามจริง มึงจะรออะไร
ทำไมไม่ฆ่าเมื่อกี้นี้ก่อนเขาจะโหวตหนู มันฆ่าคนเดียวก็ได้แล้ว
จะบอกอะไรให้ป่ะ จะบอกอะไรป่ะ ตอนที่โดนปาดกูอ่ะ กูกด report ไอ้นี่เว้ย ตอนที่จามามิโดนฆ่า กูกด report ไม่ทัน กูเลยโดน
อ๋อ
ก็คือตายคู่กันอยู่ตรงนั้นเลย
กูบอกแล้วคนที่ไม่น่าไว้ใจคือมันเว้ย ไม่ใช่ฉัน
เมื่อกี้ถ้าเกิดฆ่านี่คือได้ใช่ไหมเนี่ย ก็คือชนะเลยใช่ไหม
ฆ่าเมื่อกี้นี้ก็คือเราชนะแล้วนะพี่
มัน
เหรอไม่รู้อ่ะ
ไม่ถ้า ตะเกียเหรอ
อ่า
ตะกี้ฆ่าไปก็ไม่ชนะ
ว่าไปก่อนที่จะโหวตหนูกันอะก่อนที่จะทันได้กด report กันอะ
ไม่ถึงโหวตใครโหวตดุลนะนะ
หรอรอบที่โหวตหนูกันอะก่อนหน้าเนี่ยคือช่วงที่พี่เบิร์ดไปช่วงที่พี่เบิร์ดไปกดไอ้นี่อะกด
อ่า
O2 อะตรงนั้นน่ะหนูตามพี่ไม่ทันนะ
อ่าฮะ
ซึ่งถ้าหนูปานพี่ทันหนูก็จะชนะ <chuckles> หนูปานไม่ทัน
อ๋อ
แล้วพี่ดุลแกก็เดินแบบเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาไม่ทันสักทีแบบ
เนี่ยไม่ช่วยอะไรอีกแล้ว
เฮ้ยเดินดูคนก่อนดิคนเยอะเดี๋ยวเขาเห็น
<laughs> เราเหมือน แบบเอ๊ะ
เออ
พี่เล็งนานเกินไป
<laughs> แบบกูจะทำยังไงดีวะ
เดี๋ยวจบตอนนี้ฉันไม่นอนแล้วนะ
บอกแล้ว
เออตาสุดท้ายแล้วครับ
ใครเป็นกับมันอ่ะ ก็ปาดแล้วก็
สุดท้ายแล้วครับ
ได้ครับ
นี่เลย
ตาสุดท้ายครับ ฮัลโหล
ศพ
มีศพ
ศพ
ว่า
โอ้โหเห็นแต่สีขาวนะสีขาวตายอยู่ตรงที่ทิ้งขยะข้างล่างยานเลยครับ
โอ้โหเกินไป
แล้วเมื่อกี้น้องอยู่ห้องโอทูกับมันม่วงใช่ไหม
แค่แล้ว
ฉันเดินสวนกับพี่เบิร์ต <coughs> ตรงห้อง
เอาแยะเอาแยะเอาแยะ
ยืนยันตัวตน
สวนจริงปะเนี่ย
สวนจริง
สวนจริงปะเนี่ย
สวนจริงสวนจริง
สวนจริงคือสวนอะไร
ใช่ ใช่ใช่ใช่ส่วน
ตรงสวนเงาะ
อ้าวเนี่ยตอบผิดตอบผิดน่าสงสัย
ไม่แล้ว
โอ้
ก็ส่งมาอย่างนี้
ประเด็นคือวิ่งสวนขึ้นมาทำไมไม่เข้าห้องแอดมินไปกดรหัส
อ่า
กดไม่ทันมีคนกดไปแล้ว
อ้า
เอาอีกแล้ว
กดไม่ทันอะไรในห้องนั้นไม่มีใครเลย
วเอาอีกแล้ว
มีคนกดไปแล้ว
ไม่มี
ไม่มี
มีก็ลูกศรมันชี้ไปอีกทางนึงอ่ะก็เลยต้องเดินอ้อมไปทางนั้นน่ะ
เอาแล้ว เอาแล้ว ADK
เออเราเลิกลักอีกแล้วเนี่ย
เออ
อะไรแหมอิมพอร์ตมึงยิ้มอยู่สิกูรู้เนี่ยกูโดนเนี่ย
ฮะ
มึงยิ้มอยู่ใช่ไหม
<laughs>
เนี่ยกูเป็นแพะเนี่ย
ไม่แล้ววิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
เออเลิกลากไงมึงเลิกลากไง
วิ่งสวนไปไหน
จะวิ่งไปกดรหัสนี่แหละก็ห้องนั้นมันมีคนกดไปแล้ว
แล้ว ไม่มีก็ฉันเข้าไปไม่มีใครเลยเว้ย
ไม่มี
เออ
นี่เนี่ยอิมพอร์ตมึงยิ้มเนี่ยมึงยิ้มแน่นอน
ถ้ามันกดไปแล้วมันก็ต้องหายดิ
เออมันไม่หายตะเกีย
ก็มันมีอันหนึ่งให้เดินอ้อมไปลูกศรมันชี้ไปทางนั้นน่ะ
ชัวร์เปล่า
ชัวร์ชัวร์ skip ละชัวร์ชัวร์
โอเคโอเคโอเค
ลอง skip นะ
เฮ้ยฉัน skip นะเว้ยฉันไม่ได้โหวตนะเว้ย
ยกประโยชน์ให้โจทย์
เออยิ้มอยู่
โอ้โหต่อหน้าต่อตาเลย
โอเค ADK บริสุทธิ์
บริสุทธิ์บริสุทธิ์
บริสุทธิ์แน่นอน
อาจจะลง map เมื่อกี้อาจจะลง map
killer เหลือ2คน 100%
พี่โอฆ่าคนต่อหน้าต่อตาผมเลยครับ
วอตเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวแล้วไม่เดี๋ยวแล้ว
เอ้า
เดี๋ยว
ทำไมทำงานน่ะ
ก็
ไม่เดี๋ยว
ดู
เออ
กำลังวิ่งไปห้องไฟกับ ADK กับส้มซ่าแล้วผมพี่โอส้มซ่าเข้าไปก่อนผมเป็นคนที่สองพี่โอกับ ADK อยู่คนที่สามที่สี่แล้วพี่ ADK ก็ตาย
อ๋อ
เอ้า
โอเค
เชื่อ
เดี๋ยว
โทษฉันน่ะ
แล้วไม่เห็นพี่เหรอ
เอ้า
ขอแตะอะไรหน่อยนะ
เห็นนิกล่าสุดอะอยู่ห้องคอมมู
เฮ้ย ก็วิ่งไปวิ่งตามโฟกไปอ่ะ
vision น้องมันสั้นน่ะ
เห็นนิกล่าสุดที่ห้องคอมมูแต่หลังจากนั้นคือไม่รู้ว่าตามออกมาไหมแต่เห็น
แล้วพี่นิกก็มาทิ้งขยะ
ยืนอยู่ตรงขยะใช่
แล้วน้องก็วิ่งออกซ้ายออกมาคนแรกแล้วทีนี้น้องไม่เห็นว่าใครวิ่งตามมา
พี่โอฆ่าเปล่าพี่
โนโนฉันไม่ได้ฆ่า
พี่โอล้างมือยัง
หลังมือยัง
โอ้โหล้างทั้งวันเลยนะล้างมือแห้งนะเนี่ย
เฮ้ยล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เปล่า
แน่นอน
แน่นอนเดี๋ยวคราบเลือดไม่ออกใช่ไหม ไม่นะ
เอ้า ทำไมเป็นฉันนะ
โดนนัวไป
โอ้โห
ฉัน skip นะ
ฉัน skip
พี่ skip มันคนเดียวพี่
โอเค สีส้ม สีส้ม
เหนื่อยแล้ว
เอ้ย
กดอย่างเดียวเลย อีกคนก็กดอยู่นั่นน่ะ กดไม่รู้จังหวะอะไรเลย กดรัวๆเลย ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว โอ้โห เดี๋ยวกดเดี๋ยวกด sabotage sabotage อยู่นั่นน่ะ
บ่นแบบนี้
ไม่ได้วางแผนอะไรเลย
ปลาดุกปิ้ง
โอ้โห
ทำไม ทำไม ทำไมต้องเป็นหนู
เราใช้ sense ดิเราใช้ sense ดิโอ้โห
sense อะไรวะ
มาแบบปิ้ง
พี่ขอโทษ
นี่ นี่ตาสุดท้ายกะแบบว่า ปาดหนูโดยเฉพาะเลยเหรอ
พี่ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
อืม
พี่รอกด sabotage อ่ะพอจะกดอ่ะอีกคนกดอ่ะ
พี่ต้องเตรียมกันก่อน
เอ้ย
อยากช่วยแหละ
เออ
ส่งใจมาช่วยพี่นิกเลย
คนแรกที่เป็นด้วยก็ ADK อันนั้นก็ไม่ช่วยเลย พอเป็นกับคนนี้ ก็ช่วยเอาช่วยเอา โอ้โห
เป็นกำลังใจให้
อะไรวะ ช่วยด้วย อะไรโถ่เอ้ย
ทำไมแกเป็นสีเขียววะ
ให้ผมเล่นตากว่านี้หน่อยก็ไม่ได้อะไรเนี่ย
ก็คือไงก็คือมายืนเบียดอะไรกัน
พี่นิกตั้งแต่พี่นิกไปยืนตรงห้อง weapon แล้วแบบหนูงงว่า อันนี้มันตัวไอตัว driver มันต้องไปกดที่ห้องไฟก่อนไม่ใช่เหรอทำไมพี่นิกมากดทำเลย แต่หนูก็เออพี่นิกอาจจะไปยืนอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อันไหน ตอนยืนอยู่ห้อง weapon น่ะ
หนูอุตส่าห์ หนูอุตส่าห์เชื่อใจ
ขวาบนน่ะนะ
ใช่ตาแรก
พี่ไปยืนดูไงว่ายิงแล้วมันจะแบบขยับไหม
โอ้โห หนูอุตส่าห์แบบเชื่อสุดหัวใจสรุปหนูเดิน
เชื่อสุดใจ
หนูเชื่อสุดหัวใจหนูเลย
สู้พี่โอไม่ได้หรอกพี่โอนี่แบบ ปูพรมแดงให้เรา
พี่โดนอยู่นิ่งๆหนูนิ่งๆหนูไม่ได้
แล้วก็นวดคอไปที
อะไร อะไร พี่อะไรอีก
พี่ไม่ต้องมาพูด พี่ฆ่าหนูตรงห้องฮิวอ่ะ
คือเวลาโอเป็นอะโอมันชอบเดี๋ยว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 
เออ มีวิธีจับไตแล้ว
เออ
เออ
เดี๋ยวหลังเดี๋ยวหลังกูเป็นนะกูจะบอกโอ้กูเป็นโหวตเลย เออ
อารมณ์ใส่ดัวเหมือนโบบะใครพูดเดี๋ยวนี่คือตายก่อน ไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้น
มันเป็นคำต้องห้ามไง
ใช่ไหมแล้วเป็นคำที่ impostor พูดออกมาโดยที่แบบว่าไม่รู้ตัวด้วย
จะไม่ให้เดี๋ยวได้ไงก็ดูดิดูบางคนดีแม่งง่วงขนาดนั้น
แต่กูไม่ได้โดดท่อ
เออ
ยังไม่จบ
ยังคงแค้นใจเรื่องนี้อยู่
ฉันแค่สงสัย
อย่างเซ็ง
สงสัยบ้าอะไร
พี่โอกดอย่างบ่อย
แล้วดูอย่างเงี้ยโอ้โหเบี่ยงประเด็นมาอย่างเงี้ย เป็นไงโดดท่อเป็นไงโดนโบดดิ
เรียบร้อย
ต้องเชื่อ sense เนี่ยเชื่อ sense เนี่ย
เชื่อ sense อย่าเรียก sense
เดี๋ยวเด็ดขาด
ยี่ปวดท้องเลย
เมื่อกี้มันไม่มี sense เลยพี่พุ่งตรง พอแบบ cooldown หมดกดเลย cooldown หมดกดอีกแล้ว
มีของก็ต้องใช้ดิวันนี้
พี่รอก่อนดิพี่รอก่อนใจเย็น
ช่วยช่วย
เออ มีของก็ต้องใช้ หรือจะเอาแบบให้คน หรือจะเป็นคู่กับคนที่ไม่ช่วยอะไรเลย
อันนั้นก็ไม่ไหว
เออ
ให้คิวอยู่คนเดียว
พยายามแล้ว
ซาโบก็ไม่กด
แม่งอยู่กันเป็นฝูงไง คิวตรงไหนวะ
ใช้ sabotage สิ
พี่ใช้คำว่าฝูงเลย
ดับไฟดับไฟ
เออ
อยู่ตลอด
ดับไฟคิวไม่มีใครเห็น
พี่เล็งจนวงแตกไปหมดแล้วอ่ะ
เราอะเห็นกว้างแต่คนอื่นจะไม่เห็นเรา
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ไม่เคยใช้
ไปแล้วไปแล้วไปนอนแล้วเจอกัน
โอเคครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
แตก
หูฟังเป็นเม็ดแล้วเนี่ย
รอบนี้ไม่ต้องไปบวชให้ใครแล้วเนาะ
โอ้
เฮ้ย มีใครจะบวชเหรอ
ไม่ใช่หนู
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โธ่นี่ก็จะให้หนูบวชตลอดเลยนะพี่โอ
เจนครับเจนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใหม่ครับผมครับต่อแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ย เราลืมไม้นุ่มของป่ากับพี่นิกได้อย่างไร
อืม
ป่าไม้นุ่มที
ปิดไปแล้ว
ป่าปิดไมค์
ฟังไปแล้ว
ป่าปิดแล้ว พี่นิกก็ได้เอาพี่นิกไม้นุ่มให้หนูหน่อย
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
เชียว
นุ่ม
เอาไว้เล่นกันใหม่ พี่สัญญารอบหน้าพี่จะไม่หลุด
นี่เน็ตมือถือเนี่ย
สงสารจามามิตอนนี้พี่นิกหลุดอะ
พอเป็นอ่ะกับจามามิเฮ้ยเอาแล้วคู่หู หลุด
คู่หูสาขาเล่นใหญ่ไงพี่นิก
เรียบร้อย
สรุปตืดอ้าวแดงแป๊บเลย
แป๊บหนึ่ง โอเคมีใครอยู่บ้างครับตอนนี้ มีใครอยู่บ้างเอ่ย ขอบคุณทุกคนที่มานั่งดูนะครับถึงแม้ว่ามันจะหลุดบ่อยก็เถอะวันเนี้ย มันหลุดบ่อยเกินไปนะวันเนี้ย ผมยังเซ็งเลยเนี่ย ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่แบบคอยมาดูเนาะ ใครที่หลับไปแล้วหรือมาดูได้แป๊บเดียวก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ น้องนุ๊กเราอยู่แล้วทำไมเราไม่คุยกับน้องบีมอ่ะ เฮ้ย โอเคขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ น่าจะมานะหรือยังไงก็แล้วแต่รอดู ขอบคุณนะครับ เจอกันนะครับบ๊ายบาย ฝันดีนะฝันดีนะน้องนุ๊กกับน้องบีมนะ ก็คนอื่นๆที่ยังอยู่ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ นะครับ